จาก ไอ ซี อี พี กับคณิตศาสตร์
ก็น่าจะเป็นใบงานถ้าเป็นวิชาอื่นนะลูกถ้าเป็นใบงานนะครับ ก็น่าจะเป็นใบงานนะครับ ส่วนวิชาคณิตศาสตร์มาสเตอร์ ก็มีใบงานแล้ว แต่ว่าก็อยากเพิ่มตัวนี้เข้าไปนะครับนักเรียนจะได้จะได้จะได้เพิ่มเติม นะครับ แต่วิชาอื่นมาสเตอร์ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า
มาสเตอร์คะเมื่อกี้มัน ขึ้นอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ มี live
ใช่
meeting กับ
อ๋อ
กดอีกอะค่ะ
นักเรียนมองเห็นไหม
เขาก็เป็น เห็นครับผมเห็น
ไม่ไม่มาสเตอร์มาสเตอร์จะอัดวีโอมาสเตอร์จะอัดวีโอไว้ให้เพื่อนคนที่เข้ามาทีหลังไหมนะครับ
กดก็ได้ครับ
ติ้งอยู่ผมนึกว่า
อืม
หนู
ผม ผม
หนูกดไป
ไม่ไม่มาสเตอร์มาสเตอร์อัดเองอัดวีโอเองนะครับ
ค่ะ
เวลาในการอัดนะครับอ่ะ คนนี้เข้ามาใหม่ไหมถ้านักเรียนเข้ามาไม่พร้อมกันนะครับเห็นไหมครับมาสเตอร์ก็จะต้องมากดรับแบบนี้มันก็จะ มันก็จะไปไม่เป็นนาทีอ่ะต่อไปข้อที่สองเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูพี่โอเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวมาสเตอร์จะอธิบายเป็นวีโอเพิ่มเติมให้นะครับ คนที่เข้าที่หลัง ต่อไปข้อที่สอง นะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์นิดหนึ่งนะครับ ต่อไปข้อที่สองอ่าอ่ะแชร์อะไรนะครับ มาแล้วข้อที่สองครับนะข้อนี้ครับ ลุงมีที่ดินนักเรียนก็ดูแบบฝึกหัดโรงเรียนประกอบไปด้วยนะครับ ดูที่แบบฝึกหัดเลยนะครับ ลุงมีที่ดินครับจำนวนสองอ่า ข้อที่สองนะนะครับ คนที่มาทีหลัง ข้อที่หนึ่งข้ามไปก่อนนะครับ มาดูข้อที่สองก่อนตามเพื่อนให้ทัน ลุงมีที่ดิน อ่าจำนวนสองเศษเจ็ดส่วนแปดไร่นะครับเขามีที่ดินตรงนี้เขาปลูกมะนาวไปเท่าไหร่ครับ สิบเก้าส่วนยี่สิบไร่นะครับ ที่ดินที่เหลือปลูกมะม่วงเขาก็เลยถามว่าอะไร ลุงปลูกมะม่วงกี่ไร่ตรงนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม แล้วสิ่งที่โจทย์บอกอะไรมา ให้เราก็มีอยู่สองอย่างคืออะไรครับ ปลูกมะนาวกับปลูกอะไรครับ ปลูกมะนาวกับอะไรที่ดินทั้งหมด ดังนั้นเราก็ทำเป็น model bar แบบนี้ เราสามารถทำให้เป็น model bar แบบนี้วิธีคิดนะครับ ในกล่องข้างบนที่เป็น ช่องวิธีคิดข้างบน เราสามารถวาดรูป model bar ลงไป อ่า หมายความว่าไง หมายความว่ามีที่ดินทั้งหมดสองอ่าจำนวนสองเศษเจ็ดส่วนแปดไร่ครับ อ่านะครับ แล้วก็ไง ปรากฏว่าเขาปลูกอะไรครับ มะนาว ทำไมไม่ขึ้น มะนาวครูไม่ขึ้นเนี่ยเอาโอเค เอาวาดรูปก็ได้
เมื่อกี้เสียงอะไรเหรอคะ
ตรงนี้ เป็นโทรศัพท์ของเพื่อน ได้ยินไหม ตรงนี้เป็นมะนาวนะครับ ตรงนี้เป็นมะนาว อ่าถ้าเรียกไปวาดเป็น model bar นะ ตรงนี้เป็นมะนาว นะครับ แล้วตรงนี้ครับต่อด้วยที่ที่ดินอีกที่หนึ่งครับ เป็นอะไรครับลูก เป็นอะไรครับ มะม่วง
มะม่วง
ครับมะม่วงพืชที่ดินตรงนี้ แต่เราไม่รู้ครับว่ามะม่วงปลูก อ่า กี่ไร่เราไม่รู้ แต่เรารู้ที่ดินทั้งหมดสองอันนี้รวมกันเนี่ยได้สองเศษเจ็ดส่วนแปดไร่เขาปลูกมะนาวไปเท่าไหร่ครับ สิบเก้าแต่แต่มะนาวเรารู้คือสิบเก้าส่วนเท่าไหร่
เอาปลูก
ยี่สิบ อืม
ปลูก ไป
เราปลูกมะนาวไปสิบเก้าส่วนยี่สิบไร่แต่มะม่วงเราไม่รู้ นี่โอ้โหต้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันไม่ขึ้นมามันขัดข้องนิดนึงอ่ะเดี๋ยวครูขอลบใหม่นะแป๊บนึงเดี๋ยวไม่มองเห็น ว่าครูก็ทำไว้อยู่นะทำไมมันถึงหายไปยังงงอยู่ใหม่นะครับอันนี้จะมองเห็นชัดเจนกว่า
เรียนอยู่
ดีกว่าวาดเนาะ
อันนี้เรียนสดเลยมันย้อนกลับไปดูไม่ได้แล้ว
อ่า นี่ครับ ที่ดินทั้งหมดครับ จำนวนเศษสอง เศษเจ็ดส่วนแปดไร่ นะครับ จำนวนสองเศษเจ็ดส่วนแปดไร่ปลูกแบ่งไปปลูกมะนาวสิบเก้าส่วนยี่สิบไร่เขาก็เลยถามว่ามะม่วงตรงเนี้ย ปลูกเท่าไหร่ไร่ครับตรงนี้ อันนั้นวิธีนี้เนี่ยพอจะนึกออกไหมว่าเราต้องใช้วิธีอะไรเพื่อจะหาคำตอบตรงนี้ วิธีอะไรครับ อย่างแรกเราต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนวิธีอะไรลูก
ลบค่ะ
ลบ
วิธีลบครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรเราอยากรู้ตรงสีเขียวแต่เรารู้ว่าที่ดินทั้งหมดไอ้เขียวกับส้มเนี่ยบวกกันเนี่ยได้สองจำนวนสองเศษเจ็ดส่วนแปดไร่ดังนั้นเราอยากรู้ตรงนี้เราต้องเอาไว้ทั้งหมดเนี่ยมาบวกกับสีส้มอ่านั้นครูก็ได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็คือ อ่าจำนวนสองเนี่ยไปเขียนเองนะเศษเจ็ดส่วนแปดไร่นะครับ ลบกับ สิบเก้าส่วนยี่สิบไร่ เราก็ใส่เครื่องหมายแบบนี้ให้มันเป็นสัญลักษณ์ ที่เรายังไม่รู้คำตอบ โอเคไหมครับอันนี้ขั้นตอนแรก อ่ะให้เวลาในการ ล่างๆล่างๆ model bar อาจจะเนี่ยใช้ดินสอก็ได้นะครับที่เป็นแนวคิดนักเรียนไม่ต้องใช้ปากกานะครับเอาดินสอลองวาดๆดู ล่างๆไว้ก่อนแล้วถึงเวลาเราค่อยไป
โอ้โหเอาปากกาวาดแล้วอะค่ะ
ไปขีดเส้นให้มัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคนที่ใช้ปากกาแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับ ตอนนี้วิธีทำนะครับเราก็มา ขั้นตอนในนั้นในการเขียนทุกครั้งเราเรียนมาตั้งแต่ป สาม ป สี่เนาะ ประโยคที่เป็นโจทย์ปัญหาเราเราก็ต้องเขียนเป็นลำดับขั้นลงมานะครับอันนั้นเราก็เอาข้อมูลของแต่ละเรื่องเรื่องนะครับมาเขียนลงอ่ะวิธีเขียนก็เขียนแบบนี้ครับเราก็บอกว่าไง เขียนย่อนิดนึงนะลุงมีถ้ามัวแต่เขียนประดิษฐ์ประดอยมันจะใช้เวลานานนะครับ ลุงมีที่ดินนะครับ จำนวนสอง เศษเจ็ดส่วนแปดได้เขียนแบบ master เลยนะครับเขียนแบบ master เลยนะครับได้แบบนี้นะครับต่อไปครับ ปลูกมะนาวแล้วเขียนแบบนี้เขียนได้ตรงกันนะครับได้เห็นช่องว่างไหมตรงนี้นะครับนักเรียนเขียนให้ให้มันห่างๆกันนะครับอย่าไปเขียนตัวหนังสือที่เป็นหน่วยเนี่ยติดกับตัวเลขนะครับเราต้องเว้นระยะห่างให้มัน ปลูกมะนาวก็เขียนแบบนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามาสเตอร์จะทำเป็น powerpoint ให้นะจะได้ไม่ต้องเขียนลำบากแบบนี้นะครับปลูกมะนาวก็เท่าไหร่ครับสิบเก้า เขียนข้อมูลให้มันด้วยนะครับยี่สิบ สิบเก้าส่วนเท่าไหร่ครับ ยี่สิบไร่ แบบนี้ดังนั้นเราก็เอาบรรทัดที่สามนะครับบรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองเป็นบรรทัดที่อะไรครับโจทย์บอกมาให้เรา ดังนั้นบรรทัดที่สามเนี่ยจะเป็นสิ่งที่โจทย์อะไรครับ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเราก็เอาตรงคำถามตรงเนี้ยมาใส่ตรงนี้เลยเราบอกว่าไง ลุง ปลูกมะม่วงอ่า มะม่วง กี่ไร่เราไม่รู้เราก็ดำเนินการโดยการเอาเท่าไหร่ครับ จำนวนสองเศษเท่าไหร่ครับเศษเจ็ดส่วนแปดตัวนี้ครับมาบวกให้มาลบสิมาลบกับสิบเก้า ส่วนยี่สิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ อ่าตัวนี้อ่ะนักเรียนจะไปทำในกระดาษก็ได้หรือจะแสดงให้มาสเตอร์ดูก็ได้ครับ
ต้องขีดเส้นสีแดงด้วยไหมคะ
ไม่รู้อะ
อะไรครับ ไม่ต้องไม่ต้องครับตรงนี้ไม่ต้องขีดอันนี้ครูทำให้ดูเฉยอันนี้ไม่ต้องขีดนะ นะครับอันนี้ครูเขียนให้อธิบายให้ดูชัดเจนเฉยๆนะครับ
ลุงปลูกมะม่วง
อืมแล้วเดี๋ยวก็เขียนแบบนี้เลยนะครับวิธีการเขียนลุงมีที่ดินอันแรกนะครับจะเป็นตัวอะไรนี่นี่ตัวแรกนะบรรทัดแรกตัวเนี้ย นักเรียนเวลาเวลานักเรียนแบ่งนะเรียนแบ่งแบบนี้ครับเนี่ยย่อหน้าแรกครับ ลุงปุมีที่ดิน จำนวนสองเศษเจ็ดส่วนแปดไร่ สิ่งที่โจทย์บอกมาตัวที่สองหรืออาจจะเขียนเลขหนึ่งก็ได้อ่าตัวนี้คือเลขหนึ่งที่โจทย์บอกมาอันนี้เป็นเลขสองสิ่งที่โจทย์บอกมาปลูกมะนาว เนี่ยนะครับแล้วสุดท้ายจะเป็นตัวอะไรครับโจทย์ถามตัวนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามจะอยู่บรรทัดสุดท้ายเลยใช่ไหมลูก นะครับจะอยู่บรรทัดสุดท้ายของ โจทย์ปัญหาเลยนะครับย่อหน้าสุดท้ายจะเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเราก็จะมาใส่ตัวสุดท้าย ลุงปลูกมะม่วงเห็นไหมเขาถามว่าลุงปลูกมะม่วงกี่ไร่แล้วก็เราบอกลุงปลูกมะม่วง เราก็จับสองตัวนี้มามาลบกันนะครับวิธีลบ เห็นไหมตัวแรกเราต้องทำให้เป็นอะไรครับเศษเกินก่อนเห็นไหมครับทำได้ช่วยช่วยมาสเตอร์หน่อยเร็วให้เป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ จำนวนสองเศษเจ็ดส่วนแปดได้เท่าไหร่ครับ แปดสองเอาตัวล่างไปคูณตัวหน้านะครับล่างคูณหน้าบวกบนแปดคูณสองเป็นสิบหก นะครับสิบหกบวกเจ็ดเป็นเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสามส่วนแปด
อะไรนะได้เท่าไหร่นะยี่สิบ ใช่ไหมถูกไหมลูก
เศษยี่สิบสามส่วนแปด
เออเศษยี่สิบสามส่วนแปดไปลบกับเท่าไหร่ครับ สิบเก้าส่วนยี่สิบ อืม อ้าวทำต่อครับเนื่องจากว่าตัวส่วนมันไม่เท่ากันนะครับอย่าลืมนะครับการบวกการลบ เมื่อตัวส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำให้เท่ากันนะครับทำไงดีข้อนี้ทำไงดี แปดกับยี่สิบ เอาไปหาอะไรดีเอาคอรนอครูขอหาคอรนอข้างหน้าฝั่งนี้ในใจนะจะทดนะครับทดข้างๆไว้ครูเอาแปดกับยี่สิบไปหาคอรนอครับ ลืมนะนี่ครูก็เลยหารสั้นไปเลยหารยาวไปเลยเอาใหม่นะขอลบนิดนึง แล้วมาหาคอรนอตรงนี้นะครับ เป็นโน้ตย่อตรงนี้นะ นักเรียนอาจจะไปหาในกระดาษก็ได้นะครับ ครูใช้การหารหาคอรนออ่ะเขียนตรงนี้ก็ได้นะหรือไม่ยังคอรนอหาหรือไม่ยัง ก็คือเอาหารยาวหารสั้นครับเอาคือเอาแปดกับยี่สิบไป ไปตั้งหารแบบนี้หรือยังเอาแม่สองตัดเลย สองสี่เป็นแปด สองอะไรยี่สิบครับ สองสิบเป็นยี่สิบแม่อะไรอีก แม่สองอีก สองสองเป็นสี่สองห้าเป็นสิบหมดยัง
สองคูณสองคูณห้าครับ
หมดแล้วหมดแล้วดังนั้นเราได้คอรนอคือสองคูณสองคูณสองคูณห้าโอ้เยอะนะนี่ทำไมคอรนอเยอะจังเลย สองคูณ สองคูณ สองคูณห้าจบแล้วครับเนี่ยนี่มันหมดแล้วหาต่อไม่ได้แล้ว คนที่เพิ่งเข้ามาก็มีนะครับเอาสองเป็นสี่สี่สองเป็นแปดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า แปดห้าเป็นเท่าไหร่ เอาสองเป็นสี่เอาสองตัวสองนี้ต่อสองตัวนี้คูณก่อนสองเป็นสี่
แปด
สี่สองเป็นแปดแปดห้าเป็นเป็น
ห้า
สี่สิบดังนั้นครูได้คอรนอคือ
ครับ
สี่สิบแสดงว่าตัวล่างนะครับ ไอ้ตัวล่างตัวนี้มันเป็นสี่สิบสองตัวนี้มันต้องเป็นส่วนเท่ากันดังนั้นครูอยากรู้ว่า ไอ้แปดเนี่ยมันคูณอะไรได้สี่สิบครับ คูณอะไร คูณอะไรครับได้สี่สิบ แปดคูณอะไร
ห้า
เมื่อกี้ไงคูณห้าครับ
คูณคูณห้าครับ
ใช่คูณห้าข้างบนต้องคูณห้าด้วยดังนั้นเธอต้องเอาอะไรยี่สิบสามไปคูณห้าเอาช่วยหน่อยเอายี่สิบสามคูณห้าให้คูณหน่อย ช่วยกันคิดนะครับช่วยกันไปช้าๆช้าๆเราไม่ต้องเร็วเอาได้ทีละข้อสองข้อก็ยังดี สามคูณห้า
ห้าร้อยสิบห้า
ได้เท่าไหร่นะ ห้าสามเป็นสิบห้าอ้าวห้าสามสิบห้าห้าทดหนึ่งห้าสองเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดร้อยสิบห้าถูกต้องนักเรียนได้แล้วหนึ่งร้อยสิบห้าครับ
ร้อย
ห้า
ลบมันติดลบนะมันติดลบอยู่นะครับอ้าวต่อไปฝั่งนี้ครับยี่สิบคูณอะไรได้สี่สิบครับอันนี้ง่ายครับ ยี่สิบคูณอะไรได้สี่สิบ
ยี่สิบคูณอะไรได้สี่สิบลูก
คูณอะไรครับคูณสองไงนะครับดังนั้นต้องคูณสองด้วยไหมอืม อ้าวสิบเก้าคูณสองครับเท่าไหร่เดี๋ยวช่วยกันคูณหน่อย เก้าสองสิบแปดใส่แปดทดหนึ่งสองหนึ่งเป็นสองเป็น
อืม
สามสิบแปดไหม
ยี่สิบสาม
สาม สาม
เอาเรามามาดิ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปด
สามสิบแปดสิ ถูกไหมอ่ะ
แปด
ถูกไหมสิบเก้าอ่ะสิบเก้าคูณสองอ่ะยังยังงงสิ
อืม
เก้าสองเป็นสิบแปดแปดทดหนึ่งสองหนึ่งเป็นสองก็ต้องเป็นสามสิบแปดเห็นไหม
ก่อนแปดกับสองสิบแปดแปด หนึ่งสองสอง สามสามสามสิบแปด
อ้าว ขออนุญาตมาต่อฝั่งนี้นะเดี๋ยวเราลบฝั่งนี้ก่อน เราลบตัวทดออกนะเรามาสเตอร์ขอลบตัวทดออกก่อนเดี๋ยวจะมาต่อด้านบนนะครับ
สี่สิบ
ขออนุญาตมาต่อด้านนี้เพราะว่ามันพื้นที่ไม่พอเนาะ พอถึงขั้นตอนข้างล่างเสร็จแล้วนักเรียนมาต่อข้างบนตรงนี้แต่น้อยแต่เป็นของนักเรียนนักเรียนเขียนต่อลงไปข้างล่างเลยนะแต่มาสเตอร์ไม่มีที่นะครับขอมาต่อตรงนี้อ่ะ อ่าตอนนี้เราจับลบเลยครับช่วยกันลบหน่อยนะครับอันนี้ขอเพิ่มเติมมาฝั่งนี้นะครับ ขอลบหน่อยครับร้อยสิบห้าลบสามสิบแปด
ได้ ได้ห้าสิบหกครับ
ถูกไหม อ้าว คนอื่นเราได้เท่าไหร่ลูก
ได้เจ็ดสิบเจ็ดค่ะ
น่านไม่เหมือนกันแล้วอ้าวทำไมไม่เหมือนกันร้อยสิบห้าลบ
ลบเนี่ย
สิบเอ็ด
สามสิบแปดมันเป็นลบนะครับมันเป็นวิธีการลบนะ
แปดแล้วไปเก้า
อ่ะสิบห้าครับแปดแล้วไปห้าเป็นหกเป็นเจ็ดใช่ไหมอ่า
เจ็ด
ตอบเจ็ดสิบเจ็ด
ตอนนี้โดนยืมไปโดนยืมไปครับโดนเหลืออะไรศูนย์
เอา เจ็ดอะไรศูนย์
ก็เลยมายืมไปเป็นสิบสิบลบสามเหลือ
สิบ
เจ็ดสิบเจ็ดดังนั้นตอบ
แล้วก็เจ็ด
ลบกันได้เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ด
ส่วนเท่าไหร่ครับส่วนสี่สิบเหมือนเดิม
เจ็ดสิบเจ็ด
ปรากฏว่ามันไม่มีตัวเลขไหนที่มาหารได้ลงตัวแล้วแต่ว่ามันเป็นเศษเกินใช่ไหมครับเนี่ย มันเป็นเศษเกินนะครับดังนั้นเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละ
เพิ่มไป
สี่สิบหนึ่งเป็นสี่สิบ สี่สิบสองเป็นแปดสิบดังนั้นสองไม่ได้ดังนั้นได้แค่หนึ่งเนาะจำนวนหนึ่งตอนนี้ลบกัน แปดสิบ ถ้าถ้าสองเป็นแปดสิบห่างกันอยู่เท่าไหร่ครับสามดังนั้นได้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เศษเท่าไหร่ลูกเอาลบหน่อย
สี
สี่สิบเจ็ดลบสี่สิบได้เท่าไหร่
่
เร็ว เจ็ดใช่ไหมแล้วก็อะไร สามสิบเจ็ดส่วนเท่าไหร่ สี่สิบ ข้อนี้ตอบอย่างนี้จริงๆนะครับจำนวนหนึ่งอ่าความตอบอยู่ตรงนี้นะ
หนึ่งสามเจ็ดสี่ สิบ
จำนวนหนึ่ง
เจ็ดสี่สิบ
เศษสามสิบเจ็ดส่วนสี่สิบนะครับข้อนี้ อ่าก็เหลือเวลาประมาณสิบนาทีนะครับเดี๋ยว ได้อีกสักข้อไหมเนี่ยได้อีกสักข้ออยู่เนาะนะครับอ่ะข้อที่สองใครที่เพิ่งมา
เจ็ดลงสี่สิบ
คุณครูคะ
ได้ครับ
คุณครูคะ
คะ
เอ่อ ถ้าสมมติเราไม่ทำได้ลงมากับคุณครูแล้วตอบตรงด้านล่างเลยได้ไหมคะ ไม่ต้องไล่มาเอาไปทดด้าน
ใช่ครับตอบ
ตรง ด้านนอกตรงกระดาษเปล่าอะไรประมาณนี้
ได้ได้ได้ก็ข้างล่างไม่พอเลยใช่ไหม
เออมันพอค่ะแต่ไม่อยากทำเยอะ <laughs>
อ๋อ ก็ เวลาหลักการทำ หลักการทำของเรื่องสมการนักเรียนต้องทำลงมาข้างล่างครับเครื่องหมายเท่ากับเนี่ยมันต้องตรงกันมาข้างล่างแบบนี้นะครับ อันนี้ครูเขียนไม่พอเดี๋ยวละเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ครูจะเอาทำให้ดูแบบ ที่มันแบบจัดเรียงให้สวยงามเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูจะทำเป็นสไลด์ให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตแบบนี้ก่อน เนาะจริงๆอยากให้เธอทำเนี่ยเครื่องหมายเท่ากับตรงเนี้ยนักเรียนต้องมาต่อข้างล่างเนี่ยเนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยเนี่ยต้องมาต่อแบบนี้ลูกต่อเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบเจ็ดส่วนสี่สิบลงมาข้างล่างแบบนี้มาเรื่อยๆครับ หลักการทำของเรื่องสมการนะครับหลักหลักของการเขียนสมการต้องเขียนแบบนี้ให้ลงมาแบบนี้ แล้วสุดตัวนี้จะเป็นสูตรสุดท้ายต่อจากตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับจะไปเขียนจะไปเขียนแบ่งขวาแบ่งซ้ายจะไปเขียนแบ่งขวาเพราะว่าถ้าเรามีพื้นที่นะแต่ถ้าเราไม่มีพื้นที่ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถจะแบ่งแบบมาสเตอร์เนี่ยแบ่งมาเอาทางขวาได้แต่ถ้าเรามีพื้นที่เราเขียนลงมาให้ล่างให้สุดเลยมันมีกระดาษเหลือไหม มันมีไม้บรรทัดไอ้ช่องว่างให้เขียนเหลือไหมข้างล่างน่าจะพออยู่นะ นะครับ ข้อข้อสองโอเคเนาะ นะครับนักเรียนดูว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์บอกอะไรมาให้เราแล้วเรารู้ว่ามันเป็นเครื่องหมายอะไรบวกลบคูณหารแล้วเราก็ดำเนินการซึ่งพวกนี้เราเรียนมาหมดแล้วนะการบวกลบที่เราต้องทำส่วนให้เท่ากันพวกเนี้ยขั้นตอนพวกนี้เราเรียนทำมาหมดแล้วเนาะ นะครับทำมาเป็นหมดแล้วเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าเป็นการทวนนะครับอาจจะลืมไปแล้ว นะครับต่อไปเป็นข้อที่สามโอเคนะครับ ของคนที่เข้ามาใหม่ก็มีนะ ข้อที่สามนะครับผู้อัดวิดีโอไว้อยู่นะครับข้อที่สาม ต้องจบก่อน นิดนึง ข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อสุดท้ายแล้ว อ่าข้อที่ สามครับ
ฮัลโหล
อ่า นี่ครับข้อสามบอกว่าแก้วมีส้มยี่สิบผลนะครับแบ่งให้เพื่อน สองส่วนห้าผลของส้มที่มีอยู่นะครับ แก้วแบ่งให้ส้มให้แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลอ่าอันแรกครับเราต้อง
แบ่งให้ส้ม
แก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลนะครับ แบ่งส้มไม่ได้แบ่งให้ส้มนะแบ่งส้มส้มตัวนี้คืออะไรผลไม้นะ เออไม่ได้แบ่งให้ส้มนะครับไม่ใช่ชื่อคนแก้วแบ่งส้มให้เพื่อนกี่ผลตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามอ่าสิ่งที่โจทย์ถามครับ แล้วสิ่งที่โจทย์บอกอะไรมีบอกให้เรามีอะไรบ้างมีหนึ่ง อ่าครูใช้การเขียนแบบนี้เลยนะอ่าตัวนี้คือหมายเลขหนึ่งโจทย์บอกหนึ่งอย่างมาโจทย์บอกอีกหนึ่งอย่างคือตัวนี้ เป็นอย่างที่สองอ่าเราก็จะจะได้มาเขียนเรียงหมายเลขถูก ต่อไปครับ ครูก็จะนำไปเขียนเป็นแนวคิดวิธีคิด อ่า อ้าว ส้มมีทั้งหมดกี่ผลโลกอันดับแรกคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยยี่สิบผล
ครูทำตามเหมือนทำเหมือนกับครูทำ
ทำ ทำตามครู
อ่า ยี่สิบผลแล้วครูก็แบ่งออกมาเป็น เนื่องจากว่าเห็นเห็นข้างล่างไหมมันมีห้าส่วนครับ ดังนั้นถ้าเจอโจทย์แบบลักษณะแบบนี้สำคัญอยู่ตรงนี้สำคัญอยู่ตรงนี้ นะครับถ้าเรียนตีความตรงนี้ออกได้จะจบ ครูก็เลยแบ่งออกมาเป็นห้าส่วนแบบนี้ครับ แต่ละสีเลยเพื่อเห็นความชัดเจน แต่ว่าไอ้ห้าส่วนที่รวมกันตรงนี้มันคือยี่สิบผลแล้วครูก็แบ่งเป็นห้าส่วนเพื่ออะไร เพื่อครูอยากจะแบ่งให้รู้ว่าไอ้สองส่วนที่เราให้เพื่อนไปเนี่ย มันคือสองส่วนนี้ อันนี้คือสองส่วนที่ให้เพื่อนไปถูกไหมจากอะไรครับจากห้าส่วนอันนี้คือสองส่วนอะไรครับ สองส่วนห้าที่แบ่งให้อะไร ที่แบ่งให้เพื่อนไป เห็นไหม ถ้านักเรียนทำนักเรียนไม่ต้องทำหลายสีทำแค่สีเดียวแต่ขอให้แบ่งเป็น อ่าเป็นเอ่อเป็นล็อกๆแบบนี้ให้ครูว่ามันคือแต่ละส่วน มีทั้งหมดห้าส่วน เพราะวิธีการของข้อนี้จะเป็นวิธีการอะไรให้เรา เป็นเครื่องหมายอะไรลูกวิธีข้อนี้ไม่ใช่บวกไม่ใช่ลบเอาเป็นเรื่องอะไรเอาใครตอบได้เราลองแล้วลองเดา
หารค่ะ
คูณหาร
ไม่ใช่หารครับ ไม่ใช่หารครับ
คูณ
อะ
คู
คูณค่ะ
ณ
คูณครับสำคัญของเรื่องโจทย์ปัญหาของการคูณนะครับ
คู ณ
ดูตรงนี้นักเรียนดูตรงที่ครูเครื่องหมายอยากๆไปตรงนี้คือคำว่าของครับ คำว่าของส้มที่มีอยู่ตรงนี้ คำว่าของตรงนี้คือ นักเรียนเรียนสูงขึ้นไปตอนนี้จะเจอคำนี้บ่อยมากครับคำว่าของตรงนี้คือเครื่องหมายคูณเลยจะเปรียบเทียบก็คือมันเป็นเครื่องหมายคูณเลย หมายความว่าสองส่วนห้าของของส้มที่มีอยู่ถ้าเป็นการคูณกันก็คือ
แล้วแบ่งให้นะคะแบ่งให้เพื่อน
อ่ามันก็ใช่ใช่มันก็คือ เอา ทำไมมันหายไปอะ ใหม่นะ มันคืออะไร
Diese Teile benutzen, bis ich sehe heute Abend, dass ich.
มันคือสองส่วนห้า ของมาเขียนตรงนี้นะของที่มีอยู่ มันก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองส่วนห้า ของอะไรครับ
Können Sie sich erklären?
ยี่สิบนั่นเอง
Na, schau mal, gut, ne?
คำว่าของส้มที่มี อยู่ของส้มที่มีอยู่ตัวนี้มันคือเท่าไหร่ลูก
Und das finde ich gut.
นี่ไงครับส้มมีอยู่เท่าไหร่
Finde ich gut.
ส้มมีอยู่เท่าไหร่ครับยี่สิบดังนั้นของส้มที่มีอยู่เราแปลงเป็นตัวเลขมันก็คือห้าเศษสองส่วนห้าคูณด้วยยี่สิบ หลักของการทำ
ไม่เข้ามา
นะครับ เห็นไหมอันนี้เขียนคร่าวๆให้ดูอ่ะเดี๋ยวเรามาใส่เลยใส่ข้อมูลเลยเดี๋ยวมันหมดเวลาก่อนเนาะ บางทีจะไม่ได้ล่ำลาเลยก็หมดเวลาก่อนบางทีครูก็ไม่ได้เช็คเวลานะครับเพราะเราอยู่หน้านี้ อ่ะเราเราเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะครับเขียนประโยชน์สัญลักษณ์เลยครับประโยชน์สัญลักษณ์นี่เขียนเลยนะ
หมดเวลากี่โมงแล้วคะ
ยังอีกประมาณห้านาทีหกนาทีอ่ะเราบอกว่าแบบนี้ครับ ห้าส่วนสอง คูณยี่สิบอันนี้ประโยชน์สัญลักษณ์นะเท่ากับเอาเขียนไปเลยประโยชน์สัญลักษณ์ตัวแรกครับ แล้วเราก็มาเริ่มดำเนินการเอามาเราเอาเลขหนึ่งมาก่อนครับ เอา เอาเลขหนึ่งมาก่อนครับเลขหนึ่งมันคือข้อมีข้อความอะไรบ้างเราเขียนมาเลยแก้ว มีส้ม ทำไมครูจึงเขียนเลข
ไม่ใช่สองส่วนห้าหรอคะ
เออพี่ โทษโทษโทษนั่นเดี๋ยวโทษนะ สองส่วนห้าครับดีมากดีมาก ไอตีมสาม
ครูเขียนเปียก
ครูเขียนสลับกันดีมากเลยอ่ะสองส่วนห้า อ่ะแก้วมีส้ม กี่ผลโลกยี่สิบผลนะครับครูเอาหมายเลขหนึ่งทำไมครูจึงเขียนไม่หมายเลขหนึ่งกำกับเพราะว่าเวลาเรามาเขียนเนี่ยมันจะง่าย ต่อไปหมายเลขสองมาเขียนครับ ปรากฏว่าไงแบ่งให้เพื่อนเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ เวลาเราเขียนอ่าอ่าขั้นตอนของการแก้โจทย์ปัญหาแบ่งให้เพื่อนเราเขียนแบบนี้เลยเอาพวก ข้อความที่โจทย์ให้มานะครับแบ่งให้เพื่อน สองส่วนห้า ของ ส้ม ที่มีอยู่เขียนแบบนี้เลยนักเรียนไม่ผิดเขียนแบบนี้เลยครับแบ่งให้เพื่อนสองส่วนห้าของส้มที่มีอยู่ดังนั้นเราก็สุดท้ายครับบรรทัดสุดท้ายจะเป็นตัวที่เป็นคำถามแก้ว แบ่งส้มให้เพื่อน แบ่ง แต่มันไม่เป็นแบ่งนะแบ่งส้มให้เพื่อน เดี๋ยวจะหมดเวลาก่อนนะครับ ให้เพื่อนก็คือ เอาตัวที่เป็นประโยคสลับมาเขียนเลยนะครับเอาเป็นอะไรของมันเนี่ยสองส่วนห้าคูณกับ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบไปเลยนะครับก็จะเสร็จแล้วจะหมดเวลาแล้วครับอีกนิดเดียวอ่ะ นิดเดียวนะครับ ดำเนินการครับ เนื่องจากเป็นจำนวนอะไรหกเป็นจำนวนเต็มเราอาร์มเซอร์ก็จะใส่ส่วนหนึ่งให้มันเพื่อไม่ให้นักเรียนงงโอเคไหมเราเข้าถึงเรื่องการคูณแล้วนะครับมันสามารถตัดทอนได้ครับจับดูตัวละทีละคู่เลยครับจับตัวนี้ตัดทอนได้ไหมตัวนี้ได้ไหมไม่ได้ครับแนวเฉียงได้ไหมสองกับหนึ่งไม่ได้ดังนั้นห้ากับสี่ยี่สิบได้ไหมได้นะครับเอาเปลี่ยนปากกานิดหนึ่งเปลี่ยนสีปากกานิดหนึ่ง ตัดเลยครับเอาแม่อะไรตัดแม่ห้าครับผู้บอกแล้วลงท้ายด้วยห้าลงท้ายด้วยศูนย์แม่ห้าตัดห้าหนึ่งเป็นห้าครับห้ายี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบ ดังนั้นจะเหลือเลขอะไรข้างบนครับ สองคูณกับอะไรครับ สี่เพราะมันหารมันมันตัดต่อไม่ได้แล้วข้างล่างจะเป็นเลขอะไรเลขหนึ่งคูณกับเลขหนึ่ง ดังนั้นเราตอบ ตัวนี้ตัวเดิมนะครับเนี่ยเราต้องเอามาหมดนะอันนี้ครูทำให้ดูจะได้เจนครับ เมื่อถึงตอนนี้แล้วเราก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนครับสองข้างบนคูณสี่ก็จะเป็นอะไร แปดส่วนหนึ่งคำตอบจริงคือเท่าไหร่ครับแปดอะไร
แปดส่วนครับ
แปดผลครับ ตอบแล้วจบแล้วแค่นี้เอง แปดส่วนหนึ่งอย่าไปตอบแปดส่วนหนึ่งนะนะครับเวลาเราทำเราใส่ส่วนหนึ่งให้มันแต่เวลาเราตอบเราต้องตอบเป็นจำนวนเต็ม เศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละตอนนี้ตอบเป็นจำนวนเต็มเห็นไหมครับว่ามันไม่จำเป็นต้องตอบเป็นจำนวนคละเสมอไปนะครับตอนนี้ตอบไปแล้วครับเป็นจำนวนเต็มขั้นตอนตรงนี้เป็นขั้นตอนการตัดทอนนะ การคูณนะครับตัวนี้เรื่องการคูณโอเคเนาะจบเรียบร้อยครับ สามข้อ ตอนนี้ฝากการบ้านข้อที่สี่ลองไปทำดู ครับคุณครูจะฝากการบ้านข้อที่สี่ไปทำดูเนาะเอาให้ดูนี่หนึ่งคนที่ยัง ไม่ได้ดูนะครับ
ทำไหมคะ
ให้ข้อเดียวการบ้านข้อที่สี่แล้วข้างหน้าข้างหน้าเรามาเฉลยกัน
ห้าทำไหม
โอเคเนาะ ตอนนี้มีคนเข้าสามสิบสี่คนนะครับคนไหนเข้าไม่ได้เดี๋ยวมาสเตอร์จะทำเป็นวิดีโอให้นะครับ แล้วก็อันนี้มาสเตอร์จะบันทึกให้ด้วยนะครับโอเค เอาผ่านเนาะครับ